ตอนนี้หลักสูตร Manager Franchise เนี่ย เป็นอย่างไร หลักสูตร Manager Franchise เนี่ยก็คือหลักสูตรที่ตรงกันข้ามนะครับ กับหลักสูตรวิชาเครือข่าย เราเห็นรูปวิชาเครือข่ายไหมฮะเป็นรูปพีระมิด มีคนอยู่จำนวนนิดนึง อยู่บนยอดพีระมิด ประสบความสำเร็จ ขึ้นไปพูดบนเวทีเวลาเดินต้องทำไงครับต้องโบกมือนะครับ เหมือนกับนางสาวไทยสมัยก่อนเลยนะ โบกมือครับเหมือนกับแบบว่าฉันคือเดอะสตาร์แล้วล่ะ นะครับประสบความสำเร็จก็ อย่าไปอิจฉาเขาครับก็ชื่นชมกับเขาแต่นั่นเป็นวิชาเครือข่ายแล้วล่ะเพราะว่าเขาจะขึ้นไปพูดเรื่องอะไรครับ เมื่อก่อนนี้นะครับเขาลำบากมากเลยนะครับ แล้วก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับแล้วก็ทำงานแล้วลูกก็ไม่มีเวลาดูใช่ไหมฮะเงินเดือนก็ไม่ชนเดือนนะครับทำงานอาจจะอยู่ในระดับหัวหน้าแล้วแต่ก็ไม่พอกินพอใช้ รถที่มีใช้อยู่ก็เป็นรถกระบะเก่าๆก็ว่ากันไปนะฮะแล้วเดี๋ยวนี้พลิกไปอีกหน้าหนึ่ง แล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับตอนนี้ก็ออกรถ Vios มาแล้วนะครับตอนนี้ก็เช้าๆขับรถไปส่งลูกลูกนั่งทานขนมมีความสุขตอนเย็นได้ไปรับลูกมีอิสระภาพทางด้านเวลามากขึ้นอันนี้คือภาพของ วิชาเครือข่ายอันนี้แค่รถ Vios นะฮะ แต่พอเป็น รุ่นใหญ่ ก็จะเป็นเบนซ์สปอร์ตแล้วนะครับจะเป็นเบนซ์รุ่นที่ป้ายแดงออกใหม่นะครับแล้วก็บ้านก็เริ่มเป็นคฤหาสน์แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันปลุกเร้า ถามว่าดีไหมดีแน่นอนในการที่ปลุกเร้าคนให้มีพลังนะครับแต่ถ้าเดินตามอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างว่าปลุกเร้าเหมือนกับปลุกยักษ์นะครับ ยักษ์เนี่ยในตัวเราเนี่ยมันไม่เคยตื่นมาเลยฮะ อยู่ๆ ไป ทุบมันปุ้งให้มันสะดุ้งตื่นอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันก็วิ่งเลยพุ่งพล่านไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นการวิ่งโดยที่ขาดสติเนี่ยนะฮะมีแต่เสียกับเสียถ้าเป็นยักษ์ก็ชนข้างฝาถ้าเป็นคนก็เสียตังค์นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรลุกขึ้นมาใหม่เขา motivate ใหม่ก็วิ่งใหม่ ชนอีก เขา motivate ใหม่ก็ลุกขึ้นมาสู้กันอีกแต่ตังค์ชักเริ่มหมดแล้วนะฮะในที่สุดก็เริ่มรังเกียจและวิชาการทำงานเครือข่าย แล้วของเราล่ะครับ ของเราเนี่ยไม่ใช่ยอดพีระมิดจะรวยนะฮะ เราต้องจับพีระมิดมาหงายท้องก่อน แล้วตัวเราเนี่ยแหละฮะไปอยู่ตรงยอดพีระมิด ถามว่าทำไมทำอย่างนั้นล่ะเพราะคุณจะรวยรวยแน่นอนเพราะคุณยอดพีระมิดแต่หน้าที่คุณคือผลักดันให้คนจำนวนมาก ให้เขาประสบความสำเร็จ เห็นไหมครับว่า ถึงแม้คุณจะอยู่ยอดพีระมิดแต่เขาเอาพีระมิดน่ะหงายท้องซะแล้ว แล้วคุณนั่นแหละจะต้องทำให้คนอื่นสำเร็จ มากเท่าไหร่คุณถึงจะสำเร็จมากเท่านั้น ไม่ใช่ว่า คุณมองว่าเพื่อนคุณที่คุณชวนมานะคือแหล่งเงินของคุณ ฉันได้ค่าหัวคิวชวน2คนฉันก็เกือบคืนทุนแล้วฉันชวนอีกคนหนึ่งฉันก็คืนทุนแล้วต่อไปนี้ฉันก็จะเริ่ม จับคู่แล้วนะฉันก็จับคู่โดยวิธีนี้นะครับแล้วฉันก็จะได้เท่านี้เท่านี้วันๆก็จะคิดแต่ว่านี่คือแหล่งเงินนี่คือแหล่งเงิน ก็คือ จะกลายเป็นมนุษย์ที่มองเพื่อนๆเนี่ยกลายเป็นเหยื่อ นะครับ ถามว่าน่าคบไหม ถ้าเกิดว่าแหล่งเงินของเขาเนี่ยคือเพื่อนๆอะไรเกิดขึ้นครับ เขาก็จะหาแต่ เพื่อนๆมาเสียตังค์ เสร็จแล้วเนี่ยเขาตังค์ไปไหนครับ เขาตังค์ไปแบ่งกับบริษัท โอ้ทำไมถึงทำเช่นนั้น บริษัทให้เขา 30% บริษัทเอาไป 70% อย่างเงี้ยบริษัทไปจ่ายค่ากรอกน้ำใส่ขวดหน่อยนะฮะแล้วก็โอเคแบ่งกัน คราวนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถามว่ายั่งยืนไหม แล้วเราทำตรงนั้นนะเราทำเพื่ออะไรฮะ เราทำค่าเวลาหรือเปล่าเปล่า เราอยากร่ำรวยเราอยากมีทรัพย์สินเงินทองอยากมีฐานะการเงินมั่นคง แต่พอทำตรงนั้นถามว่าจะมั่นคงไหมพอเราหมดคนชวนแล้วเป็นยังไงครับ มันก็ลูดลงไปเรื่อยๆเราไม่ได้หมดก่อนนะฮะ คนที่ไม่เก่งเท่าเราอะเขาหมดก่อน พอเขาหมดก่อนเขาก็หลุดเราก็ซ่อมไม่ไหวในที่สุดเราก็ต้องเลิกลาไม่เหมือนกับตอนขึ้นนะฮะตอนขึ้นเนี่ยทุกคนเนี่ย ยังมีคนชวนอยู่ เพราะนั้นก็ขึ้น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 เพราะต่างคนต่างเริ่มหมด นะฮะมันไม่มี product ที่จะไปใช้ต่อเนี่ยฮะเพราะว่าใช้แล้วหมดไปหมดไปยิ่งไม่อยากจะใช้ใหญ่ไอ้ไม่ให้เรากินมาใช้อะไรที่มันแพงเกินกว่าที่เราเคยจ่ายตั้งเกือบ10 เท่าอย่างเงี้ย มันใช้แล้วไม่มีความสุขนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยผมถึงมองว่า หลักสูตรวิชาต่างๆนะครับที่เป็นวิชาเครือข่าย นะครับไม่สามารถ ประสบความสำเร็จได้โดยรวม คน 10,000 คนอาจจะมีคนประสบความสำเร็จนะฮะเพียงแค่3หรือ5คน แล้วที่เหลือล่ะครับ ที่เหลือก็คือ input แล้วก็ output ออกไปทิ้งเงินไว้ แต่ วิชา Manager Franchise ที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นการ บริหารการสร้างหน่วยนับ นะฮะแล้วแหล่งเงินที่ถูกต้องก็คือแหล่งเงินที่มีความมั่นคงสูงจริงๆ